เอา สวัสดีครับ
เอาเลยนะ สวัสดีครับวันนี้ครับผมจะมาเอ่อ
สาธิต
แสดงสาธิตนะครับการ
การทำ
การทำรูปตัวหมาแบบลูกโป่งนะครับ
ลูกโป่ง
เอาละครับเดี๋ยวผมจะแก้หมาให้หมดก่อน เอาไหน
เอาตัวใหม่เลยตัวใหม่เลย
นี่สีแดงนะครับเดี๋ยวจะทำให้ดู
ครับ ครับ
เริ่มแรกก็บิดก่อนนะบิด เป็นหัวหมา บิดได้อยู่ครับ
อยู่แน่น
เอา อันนี้นะ แล้วก็แบบนี้
แป๊บเดียวหัวหมาก็ได้แล้ว
ต้องระวังในการทำเดี๋ยวจะแตกนะครับ นี่ครับเสร็จแล้วครับเป็นรูปหมาครับดูให้ดีนะครับ
เสร็จแล้วครับ ลูกหมาที่ทำมาจากอะไร
ลูกโป่งนะครับ
เก่งมากครับ เอาโอเค
สวัสดี